แสงแรกของวันสาดส่องลงบนทุ่งหญ้าสะวันนา อันกว้างใหญ่ ปลุกชีวิตชีวาให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ นกนานาชนิดเริ่มส่งเสียงร้องทักทายวันใหม่ แต่ท่ามกลางเสียงอึกกระทึกครึกโครมนั้น กลับมีเสียงหนึ่งที่โดดเด่นและแตกต่าง เสียงแตรอันก้องกังวานที่ดังก้องไปทั่วผืนฟ้า เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเริ่มต้นวันใหม่ของเจ้าแห่งทุ่งหญ้า นกผู้สง่างามที่สวมมงกุฎสีทอง นกกระเรียนมงกุฎเทา ภาพของนกกระเรียนมงกุฎเทา ค่อยๆปรากฏขึ้นจากม่านหมอกบางเบา รูปร่างสูงสง่าของมันโดดเด่นตัดกับสีทองของทุ่งหญ้าที่เพิ่งตื่นจากนิทรา ขนสีเทาอ่อนนุ่มปกคลุมทั่วทั้งตัว ยกเว้นเพียงใบหน้าสีขาวนวลและมงกุฎสีทองอร่ามที่ประดับอยู่บนศีรษะ ราวกับสวมใส่เครื่องประดับอันเลอค่าที่ธรรมชาติบรรจงสร้างสรรค์ นกกระเรียนมงกุฎเทาค่อยๆ ย่างก้าวอย่างสง่างาม ท่าทางราวกับขุนนาง ผู้สูงศักดิ์ สายตาจับจ้องไปยังผืนดินเบื้องหน้า มองหาอาหารเช้าเพื่อเติมพลังให้กับร่างกายที่แข็งแรง ปลายจงอยปากยาวเรียวค่อยๆ เขี่ยคุ้ยหาแมลงและเมล็ดพืชเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พุ่มหญ้าเมื่อท้องเริ่มอิ่ม นกกระเรียนมงกุฎเทาก็เริ่มกิจกรรมประจำวัน มันกางปีกกว้างใหญ่สีขาวสลับดำ ปีกที่แข็งแรงคู่นี้พาให้มันโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างง่ายดาย มันบินวนเหนือทุ่งหญ้า มองสำรวจอาณาเขตของตนเอง สอดส่องหาภัยอันตรายที่อาจคุกคาม การเต้นรำเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญของนกกระเรียนมงกุฎเทา การเต้นรำไม่ใช่แค่การแสดงออกถึงความสุข แต่เป็นการสื่อสารสร้างความสัมพันธ์และแสดงความแข็งแกร่งนกกระเรียนมงกุฎเทาจะกระโดดโลดเต้น หมุนตัวไปมากางปีกและส่งเสียงร้องอย่างสนุกสนาน เป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจ นกกระเรียนมงกุฎเทาเป็นสัตว์สังคม พวกมันมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ช่วยกันหาอาหารปกป้องอาณาเขต และเลี้ยงดูลูกน้อยความผูกพันในครอบครัวของนกกระเรียนมงกุฎเทานั้นแข็งแกร่งมาก พ่อแม่นกจะช่วยกันดูแลลูกนกอย่างใกล้ชิด สอนให้ลูกนกรู้จักวิธีการหาอาหาร วิธีการหลีกเลี่ยงอันตราย และวิธีการใช้ชีวิตในทุ่งหญ้าสะวันนา แต่ชีวิตของนกกระเรียนมงกุฎเทาก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป พวกมันต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมาย ทั้งจากสัตว์ผู้ล่าการสูญเสียที่อยู่อาศัยและการล่าเพื่อการค้า นกกระเรียนมงกุฎเทาในหลายพื้นที่กำลังเผชิญกับภาวะใกล้สูญพันธุ์ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สัตว์ที่สวยงามและสง่างามเช่นนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย คลิปวิดีโอนี้จะพาไปสำรวจโลกของนกกระเรียนมงกุฎเทา สัตว์ที่น่าทึ่งและมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรม ลักษณะนิสัยและความท้าทายที่พวกมันกำลังเผชิญอยู่ หวังว่าเรื่องราวของนกกระเรียนมงกุฎเทา จะสร้างแรงบันดาลใจให้เราหันมาใส่ใจและอนุรักษ์ธรรมชาติ เพื่อให้สัตว์ที่สวยงามเหล่านี้ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปในโลกของเรา นอกจากความสวยงามภายนอกแล้ว นกกระเรียนมงกุฎเทายังมีความพิเศษอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ภายใน พวกมันเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ พวกมันยังมีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างน่าทึ่ง การสื่อสารของนกกระเรียนมงกุฎเทา ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ พวกมันใช้เสียงร้องท่าทางและการเต้นรำ เพื่อสื่อสารกันในฝูงบอกถึงอันตรายแจ้งแหล่งอาหาร หรือแสดงความรักใคร่ ความสัมพันธ์ในฝูงของพวกมันมีความซับซ้อนและน่าศึกษา นกกระเรียนมงกุฎเทา มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ พวกมันช่วยควบคุมประชากรของแมลง และสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆ นอกจากนี้ มูลของพวกมันยังเป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ช่วยบำรุงดิน ทำให้พืชพันธุ์เจริญเติบโต การอนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทา จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ แต่ยังเพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศที่เราอาศัยอยู่ การสูญเสียนกกระเรียนมงกุฎเทาไป จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย เราสามารถช่วยเหลือนกกระเรียนมงกุฎเทาได้หลายวิธี เริ่มจากการสนับสนุนองค์กรที่ทำงานด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่า การลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสิ่งแวดล้อม และการรณรงค์ให้ผู้อื่นตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ นกกระเรียนมงกุฎเทา เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ความสวยงาม และความหวัง การได้เห็นพวกมันโบยบินอย่างอิสระในทุ่งหญ้าสะวันนา เป็นภาพที่สร้างแรงบันดาลใจ และทำให้เราตระหนักถึงความงดงามของธรรมชาติ คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะช่วยให้ผู้ชมได้รู้จักและเข้าใจนกกระเรียนมงกุฎเทามากยิ่งขึ้น และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์พวกมัน เพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาสชื่นชมความงามของสัตว์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ต่อไปในอนาคต การเดินทางในโลกของนกกระเรียนมงกุฎเทายังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ เรียนรู้และแบ่งปันหวังว่าเรื่องราวที่ได้นำเสนอไป จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่น่าตื่นเต้น และมีความหมายสำหรับทุกคน นกกระเรียนมงกุฎเทา สัตว์ที่สวยงาม สง่างามและมีความสำคัญต่อโลกใบนี้ พวกมันคู่ควรที่จะได้รับการปกป้องและอนุรักษ์ เพื่อให้พวกมันได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน เคียงข้างกับมนุษย์ และสร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติ และนั่นคือเรื่องราวส่วนหนึ่งของนกกระเรียนมงกุฎเทา ยังมีแง่มุมอีกมากมายที่เราจะได้เรียนรู้กันต่อไปในคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอนี้จะพาไปเจาะลึกถึงพฤติกรรมอันน่าทึ่งของนกกระเรียนมงกุฎเทา หนึ่งในนั้นคือการเต้นรำ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนสำคัญในการสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ภายในฝูง นกกระเรียนมงกุฎเทาจะเต้นรำทั้งตัวผู้และตัวเมีย โดยการกระโดดโค้งคำนับกางปีก และส่งเสียงร้องประสานกันการเต้นรำนี้ อาจเกิดขึ้นเพื่อแสดงความรักใคร่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ หรือเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในฝูง การเต้นรำของนกกระเรียน มงกุฎเทาไม่ได้มีรูปแบบตายตัว แต่จะมีการปรับเปลี่ยนท่าทางและจังหวะไปตามสถานการณ์และอารมณ์ของนกแต่ละตัว บางครั้งอาจมีการนำวัตถุต่างๆ เช่น กิ่งไม้หรือใบหญ้ามาประกอบการเต้นรำด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของนกชนิดนี้ การสังเกตการเต้นรำของพวกมัน จึงเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจและเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ป่า นอกจากความสวยงามของการเต้นรำแล้ว นกกระเรียนมงกุฎเทายังมีพฤติกรรมการหาอาหารที่น่าสนใจ พวกมันเป็นสัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ โดยจะกินเมล็ดพืชแมลง สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก และสัตว์น้ำต่างๆ นกกระเรียนมงกุฎเทาจะใช้จะงอยปากยาวและแข็งแรงของมันในการคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามพื้นดิน หรือใช้เท้าเขี่ยใบไม้และเศษซากพืชเพื่อหาแมลงที่ซ่อนอยู่ นกกระเรียนมงกุฎเทามักจะออกหากินเป็นคู่หรือเป็นฝูงเล็กๆ ซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถตรวจจับผู้ล่าได้ง่ายขึ้น และเพิ่มโอกาสในการหาอาหารเจอ นอกจากนี้ นกกระเรียนมงกุฎเทายังมีบทบาทสำคัญในการควบคุมจำนวนประชากรของแมลง และสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆ ซึ่งช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจคือวงจรชีวิตของนกกระเรียนมงกุฎเทา นกกระเรียนมงกุฎเทาจะเริ่มผสมพันธุ์เมื่ออายุประมาณ สามถึงสี่ ปี โดยจะสร้างรังขนาดใหญ่บนพื้นดินใกล้แหล่งน้ำ รังของพวกมันมักจะทำจากกิ่งไม้ใบหญ้า และวัสดุอื่นๆที่หาได้ในบริเวณนั้น นกกระเรียนมงกุฎเทาตัวเมียจะวางไข่ครั้งละ สองถึงห้า ฟอง โดยจะกกไข่ทั้งตัวผู้และตัวเมียสลับกัน ระยะเวลาในการกกไข่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด วัน ลูกนกกระเรียนมงกุฎเทาที่ฟักออกมาใหม่ๆ จะมีขนอ่อนปกคลุมทั่วตัว และสามารถเดินตามพ่อแม่ไปหาอาหารได้ภายในไม่กี่วัน พ่อแม่นกกระเรียนมงกุฎเทาจะเลี้ยงดูลูกนกอย่างใกล้ชิด โดยจะป้อนอาหารและสอนวิธีการหาอาหารให้ ลูกนกจะเริ่มบินได้เมื่ออายุประมาณ สองถึงสาม เดือน และจะอยู่กับพ่อแม่ไปจนถึงฤดูผสมพันธุ์ครั้งต่อไป แม้ว่านกกระเรียนมงกุฎเทาจะเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ดี แต่พวกมันก็ยังคงเผชิญกับภัยคุกคามต่างๆ เช่น การสูญเสียถิ่นที่อยู่การถูกล่า และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การบุกรุกพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อทำการเกษตรและการสร้างเมือง ทำให้แหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของนกกระเรียนมงกุฎเทาลดน้อยลง นอกจากนี้ การล่าเพื่อนำเนื้อและไข่ไปบริโภคก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งผลกระทบต่อนกกระเรียนมงกุฎเทาในหลายด้าน เช่น การเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำฝน และอุณหภูมิ ซึ่งส่งผลต่อความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งอาหาร และการแพร่กระจายของโรคต่างๆที่คุกคามสุขภาพของนก การอนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทาจึงจำเป็นต้องมีการจัดการที่ครอบคลุมและบูรณาการในหลายด้าน ปัจจุบัน มีองค์กรและหน่วยงานต่างๆที่ทำงานเพื่ออนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทา เช่น การฟื้นฟูและอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำ การรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการอนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทา และการบังคับใช้กฎหมายเพื่อป้องกันการล่าและการค้าสัตว์ป่า การมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่นในการอนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทาก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เน้นการดูนกกระเรียนมงกุฎเทาในธรรมชาติ สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น และส่งเสริมให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ นอกจากนี้ การสนับสนุนงานวิจัยเกี่ยวกับนกกระเรียนมงกุฎเทา ก็จะช่วยให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรม และระบบนิเวศของพวกมันมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การวางแผนการอนุรักษ์ที่มีประสิทธิภาพ คลิปวิดีโอนี้หวังว่า จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชมได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทา และร่วมกันปกป้องพวกมันจากภัยคุกคามต่างๆ การอนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทา ไม่ได้เป็นเพียงการรักษาสัตว์ชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของโลกใบนี้ การอนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทา อาจเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น การลดการใช้พลาสติก การประหยัดน้ำการปลูกต้นไม้ และการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพียงเล็กน้อยของเรา สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ได้ นกกระเรียนมงกุฎเทาเป็นสัตว์ที่สวยงาม สง่างาม และมีความสำคัญต่อโลกใบนี้ พวกมันเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความอุดมสมบูรณ์ การได้เห็นพวกมันโบยบินอย่างอิสระในทุ่งหญ้าสะวันนา เป็นภาพที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ให้กับคนรุ่นหลัง ร่วมกันสร้างอนาคตที่นกกระเรียนมงกุฎเทาสามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างยั่งยืน และสร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติ และนี่คือทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับนกกระเรียนมงกุฎเทา สัตว์ปีกที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และความสำคัญต่อระบบนิเวศ เราได้เห็นถึงความงดงามของพวกมัน พฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์และบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของธรรมชาติรอบตัว การอนุรักษ์นกกระเรียนมงกุฎเทาจึงไม่ใช่เพียงหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของพวกเราทุกคน เพียงแค่เราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยน้อยในชีวิตประจำวัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้แล้ว ขอให้ภาพของนกกระเรียนมงกุฎเทาโบยบินอย่างสง่างาม ยังคงอยู่ในความทรงจำ และเป็นแรงบันดาลใจให้เรามุ่งมั่นที่จะปกป้องรักษา พวกมัน รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพของโลกใบนี้สืบไป เพราะทุกชีวิตมีความหมายและการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนระหว่างมนุษย์ และสัตว์ คืออนาคตที่เราปรารถนา คลิปวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย